สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อันนี้เราหลังจากที่เสร็จภารกิจนะคะ การก่อสร้าง ที่ซุ้มของเราแล้วนะคะ ก็นานแล้วนะคะนานแล้ว เพิ่งได้มานะ ดูอาการพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
มาช่วยกันครับ
มาช่วยทำความสะอาด โอ้ดูเกาะ เริ่มลึกแล้ว ลึกมากเลย ดูค่ะดู โอ้ขุดหลุม แต่น้ำมันนี่ค่ะยัง
น้ำมันนี่4 เดือนจะอยู่ไหมครับ
นี่กี่เดือนแล้วนี่
2 เดือนจะเข้า3 เดือนแล้ว
2 เดือนจะ3 เดือนแล้วนะคะ
3 เดือนแล้ว
3 เดือน3 เดือนแล้วบ่
3 เดือนกว่าแล้วครับ
โอ้3 เดือนกว่าแล้วแต่ว่ายังหนักอยู่ นู่น ปีนี้น่าจะไปงานวันเกิดลูกชายบุญธรรมไม่ได้นะคะดูท่าทาง นี่วันที่2แล้ว เพราะว่า วันเกิดหมูดาววันที่5นะคะ ปีที่แล้วคือออกเดิน วันที่หายตกมันนะคะวันที่5พอดีวันเกิดหมูดาว รอบนี้ ดูแล้วไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าน้ำมันยังออกหนักอยู่
ครับ
แต่ว่ารู้สึก จะ ผอมลงมากแล้วเนาะ เพราะว่าตอนที่ตกมันใหม่ๆนี่คืออ้วนมากนะคะ
เพราะว่าทุกปีไม่ค่อยอ้วนเท่าปีนี้นะ
ใช่ทุกปีพ่อเสกจะไม่ค่อยอ้วนเท่าปีนี้นะคะปีนี้พ่อเสกจะอ้วนมาก4 เดือนน่าจะไม่อยู่นะคะนี่ เพราะว่านี่ก็3 เดือนกว่าแล้ว น้ำมันโอ้โหยอมรับจริงๆค่ะว่าเยอะเยอะแน่นอนเยอะจริงๆ เกาะก็เริ่มลึกไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าศึกโจมตีได้นะคะช้างศึก สร้างเกาะล้อมรอบตัวเอง
เรียงแต่ข้างกราวเนาะตอนนี้เนี่ย
บอกที่โน่บอก
หัว
ไปจะมัน
นี่
โอ้ยังมาต่อยสุดพลับนะ
เอ้ยเนี่ยเต็มจูวันนะสุดท้ายโนโม
สุดพลับดิเฮ้ย
ไง
ไงกี้เฮ้ย
โอ้ย
10 โลให้กันเต็มปีโกโน
ไปจูลบอลนะไหม
10 โลก็เต็มอยู่เนาะ
เกียร์ที่อาเกียร์อีกโลกเกียร์
ฮะตอนนี้คุณปูทำอะไร
ตัดอ้อยครับตัดอ้อย
กำลังจะตัด
สับอ้อย
เหยื่อล่อครับเหยื่อล่อ
เหยื่อไว้ให้พ่อเสกนะคะเพื่อที่จะได้ ล่อให้เขามากินเหยื่อควานจะได้ทำความสะอาดง่าย นั่นๆกัดเปลี่ยนจอนมาแล้วนะ
เนี่ยมันเป็นลูกเป็นสั่งเอาเรื่องนอน
นี่คุณปู่ก็สับอ้อยนะคะ สับเป็นท่อนๆโอ้ติบเบียดเลย
อย่าล่ออย่าล่อ
<laughs> ก่อนจะทำความสะอาดก็ต้อง
วันนี้เย็นหน่อยครับวันนี้
เตรียมอาหารก่อนค่ะเตรียม
ไปประชุมมาครับ
ไปประชุมอำเภอ
ขายหน้าขายตาเขาจนมือนี้
ทำไม
รองเท้าผุพื้น
ฮะ
รองเท้ามันรู้ว่าเจ้าของจะเกษียณมันผุ
โอ้รองเท้าผุพื้นออก
หลุดพื้นออกเลย
<laughs> อ๋ออีกเดือนเดียวเนาะ
เดินจากก็เป็น
อ่ะช่วยกันสับนะคะ
ที่บ่ทำไม ไม่บ่ได้ทำไม นี่ละ จัดบ่นะ
อืม
ไม่มีเงินก็มาติดได้นะเอคุยกับเขาอยู่วันนี้
ทำ
ที่เดิน
แอร์
อยากเดิน
คุยอยู่แต่ไม่มีเงิน
ไม่มีสักบาทก็เอามาติดก่อนได้
คนนะ
เครดิตดีเนาะ
เครดิตดีมาติดก่อนพ้นบ่
เรื่องนี้ไม่มีปัญหา
<laughs> มีการเจ้า เอบอกว่ามาติดก่อนได้นะคะ
เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเครดิตดี
มีค่อยเคลียร์กัน
หมูเขาจะไปตกเป็น
ฮะ
กับย่าเขา
หมู
ผสมเบียร์ผสมอะไรไปให้เขาแล้ว
วันนี้นะ อ๋อโอ้พ่อใหญ่ทองเงินก็ประท้วงอยู่ค่ะ ไหนว่าเห็นบอกทำอะไร
ฮะ
สร้อยข้อเท้าใหม่
ไปเดินแล้วลาดได้มาจะไม่ไปเดินทำมึงกันเถอะ กินน้ำกินน้ำก่อน
ต้องให้กินน้ำก่อน ขยะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามูลของเขานี่โอ้โห วันหนึ่งน่าจะรถใสหนึ่งได้นะคะดู
เนี่ย กินน้ำไม่หิว
กินน้ำ
มาที่ไหนตัวเองเลย แต่จะมาช่วยไว้กันกันนอกที่นั่นอยู่ อย่ายาว
<laughs> ดิ่งงาน อ่ะเราดูพอเสกกินน้ำนะคะ
คันเจ๊พอดีเจ๊คันนี้ไปเลยได้ มันพอดีไปเลยได้ชุบพอดีเลย
เรารู้ว่าจะกินน้ำนานขนาดไหนนะคะช้างตกมัน
บอกเขายิงแย่ยิงคอก็เลยเยี่ยไหมครับ วิธีมันโตแย่ไปจะมีว่าไอ้
แต่ว่าถ้ากลิ่นนะคะออกจากทางโทรศัพท์ไปได้นะคะโอ้โหไม่อยากจะพากเลยค่ะ บางคนนี่ผิดสมบูรณ์ได้นะคะนี่ เพราะว่าฉุนแบบว่า
มันเตอร์ได้เจอด้วยไม่จะอาดูว่า ไปเจอ
เอ้ยนี่บ้านนะ
มาเป้เอ้ยเรือ กำลังมาเรือ แต่เราไทยมันเยอะ ลู
สายตาก็ถ้าเราไม่ได้ไปทำความสะอาดหรืออะไรนะคะไม่ได้จับด้ามคลาด พ่อเสกของเราก็จะปกตินะคะไม่มีอาการ ไม่ได้ว่าจะโดดใส่หรือโยนของทำ ใส่นะคะ บางเชือกนี่ถ้าเรามายืนแบบนี้นี่คือ มาเต็มที่นะคะ แต่นี่คือถ้าเราไม่ทำความสะอาดก็ไม่มีอาการ ไม่เหมือนโอเล่นะคะวันนั้นเราไป ยืนห่างๆ โอ้ยังเคลี้ยงนู่นเคลี้ยงนี้ใส่นะคะ แต่ว่าพ่อเสกของเราไม่มีอาการแบบนั้นนะคะ ยกเว้นว่าเราจะไปจับคลาด เข้าไปเก็บทำความสะอาด ก็ระแวงนั้นนะคะ แต่ถ้ายืนแบบนี้ ควานอยู่แถวนี้ก็ไม่มีอาการใดๆนะคะ โอ้ พ่อใหญ่ทองเงินก็ประท้วงอยู่นั่นแหละค่ะนุ่น ท้วงทั้งวันนะคะโซ่นอน นี่ นิสัยของช้างแต่ละเชือก บางเชือกก็ยืนโยกนะคะแต่พ่อใหญ่ทองเงินของเรา ยืนแล้วก็กระชากโซ่
ข้างไหนได้ข้างไหนแล้วก็ยังดังเหมือนเดิม ฮะทำมาข้างใหม่แล้วก็ดังเหมือนเดิมครับ
สร้อยข้อเท้าใหม่บ่
ทำมาข้างไหนก็ยังดังเหมือนเดิม
สร้อยข้อเท้าใหม่บ่
ใส่รองเท้าใหม่ใส่สร้อยขาใหม่ยังดังเหมือนเดิมครับ
ใส่สร้อยขาใหม่ก็ยังดังเหมือนเดิมลุงเรนบอกนะคะดู อ้าว เนี่ยการประท้วงของแต่ละเชือกเนาะ บางเชือกยืนโยกบางเชือกก็ร้องส่งเสียงขอ แต่พญาทองเงินเรา กระชากโซ่นะคะ ไม่เหมือนกันโอ้นุ่น ปีนี้ก็สมบูรณ์มากเหมือนกันนะคะพ่อใหญ่ทองเงิน พ่อเสกของเราก็ ยังกินน้ำไม่อิ่มเหมือนเดิมค่ะ กินเยอะมากนะคะช้าง ถ้าตักเป็นครุเป็นครุนี่โอ้10-20 ถังนี่ ก็ไม่อิ่มนะคะบางเชือก
ตั้งทีมไหมตั้งทีม ดีให้ตั้งทีม
นี่ก็นานแล้วนะคะเราไม่ได้ขึ้นมา ไม่ได้มาช่วยคุณปู่ทำความสะอาดเลย ก็เว้นๆนะคะเพราะว่าพ่อเสกนี่ จะจ้องแต่ควานเล็กนะคะ เพราะว่า คนอื่นนี่ไม่จ้องนะคะถ้าควานเล็กนี่โอ้โห จ้องมาก เล็ง เราไปดูสองพ่อลูกของเราก็เตรียมเสบียง
ทักไม่หรอ กัด
แล้วก็ให้ชมบรรยากาศก่อนทำความสะอาดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะในช่องของเรา ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เวลาคุยจะไม่คุยจะไม่คุยกันดู
กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
มาแต่แพ้คุยกันคุยไหม
สวัสดีค่ะ
น้องตู้มีไงน้อง ดูจะเล่นมาเนาะเจ๊นะเยอะไหม